เอาเปิดภาพมาก็พาชมน้ำไหลลงจากเขา จากน้ำตก นางนอน พาชมน้ำไหลลงมาจากน้ำตกนางนอน สวยงามสวยงามสวยงามเลยพี่น้อง น้ำไหลลงจากเขาธรรมชาติบ้านเฮา น้ำตกนางนอนหลุบหนองนอภูถ้ำพระ กุสุมยโสธร โอ้น้ำไหลงามน้ำไหลแห้งอยู่พี่น้อง ไหลจากน้ำตกนางนอน น้ำไหลจากน้ำตกนางนอน ลงมาจากน้ำตกนางนอน ไหลเข้า มานี่ต้นไม้งาม ชมหินสวย น้ำไหลลงมา น้ำตก หินสวยหินสวยพี่น้อง หินสวยหินสวยงามธรรมชาติ มาชมหินสวยน้ำไหลลงมาจากน้ำตกนางนอน น้ำไหลลงมาจากน้ำตกนางนอน หลบนางนอนคือถ้ำพระกุสุมยโสธร โอ้ไหลให้ น้ำไหลแรงน้ำไหลแรง พาเที่ยววันนี้พาเที่ยว พาเที่ยว น้ำตกนางนอน พาเที่ยวน้ำตกนางนอน น้ำไหลลงมาพี่น้อง น้ำไหลลงมาน้ำตกนางนอน พาชมน้ำไหลลงมาจากน้ำตกนางนอน น้ำไหลลงมาจากน้ำตกนางนอน สวยงามบ่พี่น้องสวยงามบ่ ไหลลงจากเขา มาน้ำตกนางนอน ชมดอกไม้สวย ดอกไม้สวยงามธรรมชาติ น้ำไหลลงจากเขามาน้ำตกนางนอน มาที่นี่ก็ขอขอใช้ไปตามพระอาจารย์ด้วยขอทุกคนยิ่งสาธุสาธุเจริญพร